สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับเนื้อหาของรายการเจาะใจในคืนนี้นั้นเป็นเรื่องราวที่เป็นผลงานของผู้ชายคนหนึ่ง ถ้าหากจะพูดถึง ผู้ชายคนนี้แบบภาษาชาวบ้านก็ต้องใช้คำว่าอดีตเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมใหญ่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานเกี่ยวกับสื่อโทรทัศน์แต่ทำงานเป็นเบื้องหลังซึ่งอาจจะคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักบางคนก็ไม่รู้จักเป็นคนช่างคิดเป็นคนช่างเขียนนั่นคืออดีต แต่ในปัจจุบันนะครับผู้ชายคนนี้ที่เป็นแขกรับเชิญของเรานั้นถือว่าเป็นไอดอลของคนที่อยากจะกระโจนเข้ามาในแวดวงวิทยุโทรทัศน์เป็นเจ้าของรายการที่ผลิตรายการโทรทัศน์ที่มีเอกลักษณ์และเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนมากมายรางวัลเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับปัจจุบันเป็นทั้งเจ้าของรายการเป็นทั้งพิธีกรและมากไปกว่านั้นตอนนี้พัฒนามาเป็นพระเอกภาพยนตร์แล้วเขาคนนี้เป็นใครน้องวรรณสิงห์จะพาไปรู้จักครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่หน้าที่ทำงานของแขกรับเชิญเจาะใจของเราในคืนนี้ครับพี่เฃ็คสุทธิพงษ์ธรรมวุฒินะครับผมคนเดินเรื่องจากรายการคนค้นคนที่เรารู้จักกันดีนั่นเองและนอกจากเป็นพิธีกรนะครับพี่เฃ็คยังเป็นเจ้าของบริษัทนี้ครับทีวีบูรพานะครับผมบริษัทผลิตสารคดีคุณภาพนะครับที่พี่เฃ็คก่อตั้งขึ้นมาเอง ออฟฟิศใหม่ของทีวีบูรพานะครับเพิ่งเปิดมาได้แค่สองเดือนเท่านั้นก่อนที่เราจะไปพบกับงานของพี่เฃ็คกันเดี๋ยวเรามาดูว่าแนวคิดในการออกแบบแล้วก็ใช้สอยของที่ทำงานที่นี่เป็นยังไงครับตอนนี้พี่เฃ็คก็อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับถ้าผมมีออฟฟิศอย่างนี้นะฮะผมจะนอนทั้งวันเลย <laughs> ร่มรื่นสวยงามแล้วก็โอ้โหดูทุกอย่างนี่โปร่งไปหมดทำไมถึงออกมาในแนวอย่างนี้ครับ
ครับ เราคำนึงถึงหลักๆอยู่ สามสี่ เรื่อง นะครับ
เช่น
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืมครับ
แสงสว่าง เรื่องของการใช้พลังงาน เรื่องของการรีไซเคิลอะไรต่างๆพวกนี้
อ๋ออย่างเมื่อกี้ผมอยู่ในห้องนี่ไม่ต้องเปิดไฟเลยสว่างโล่เลย
ใช่ฮะนี่ถ้าสิงห์เห็นไอ้ท่อดำๆเนี่ย ที่อยู่ตามอาคารนี่มันจะเป็นท่อที่เอาน้ำจาก
ครับ
หลังคา ของหลายอาคารครับเอาลงมารวมกัน คือใต้พื้นที่เรายืนตรงนี้เป็นแท้งเก็บน้ำที่สำหรับกดชักโครกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
น้ำสำหรับรดน้ำต้นไม้
ครับผม
พวกนี้จะไม่ใช้น้ำประปา
แต่ว่าพูดอย่างเดียวไม่ค่อยเห็นภาพครับพี่เดี๋ยว ให้พี่ช่วยพาเดินเที่ยวหน่อยนะฮะออฟฟิศใหม่พี่เนี่ย <laughs> ครับผมเริ่มจากทางเดินก่อนเลยกว้างเป็นพิเศษอันนี้
ครับ
<laughs> มีความหมายอะไรหรือเปล่าฮะ
ความตั้งใจก็คือทำอาคารให้คนพิการสามารถที่จะเข้าถึงได้
อ๋อรถเข็นเข้าได้
ใช่ฮะ
อ๋อตั้งแต่ข้างหน้าเลยผมก็เห็นไม่มีบันไดเลย
ใช่จะเป็นทางลาด
ครับผม
นะครับ
การออกแบบอาคารแล้วก็สถานที่เนี่ยมีแนวคิดอะไรอีกที่ไปในทางสอดคล้องเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมบ้าง
เอาต้นไม้มาใส่ไว้เยอะๆอย่างนี้ก็เพราะว่า
ครับ
จะใช้ต้นไม้นี่แหละเป็นตัวช่วยในการบัง
อืม
แสงแดดไม่ให้ไปโดนตัวอาคาร
ครับ
เพราะว่าอาคารเป็นกระจกใช่ไหมฮะ บนหลังคาก็จะมีพวก roof garden ซึ่งปลูกต้นไม้ไว้ซึ่งจะช่วยลดอุณหภูมิให้กับตัวอาคาร
ในตึก อ๋อครับผม
ได้อะไรเงี้ยฮะ
อ๋อตรงตรงนี้มีอะไรฮะเนี่ยนี่คือเหมือนกับเป็นคำพูดอ๋อมียายไฮมีหมอเขียวนี่พี่เฃ็คเลือกมาแปะเองเหรอฮะ
ครับ ก็ช่วยๆกันกับทีมงานนะครับ ก็อยากจะให้ตัวอาคารมันทำหน้าที่มากกว่าเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่ทำงาน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่อยากจะทำออฟฟิศทุกคนก็อยากที่จะ ให้มีมุม มีพื้นที่ที่สามารถใช้สอยได้
อืม ครับผม
ว่าอยากเห็นอยากมีอยากได้อยากอยู่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ไม่ได้หมายความว่า
ครับผม
มันมาจากเหตุปัจจัยอื่นนะครับ
ครับ
มาจากเราออกแบบให้มันสอดคล้องกับ ความต้องการของ
แล้วเป็นฉันทามติโดยรวม
ใช่
ของพนักงานที่นี่
เพราะฉะนั้นที่นี่จะมีสนามกีฬาเยอะมาก
ครับผม
มีสนามฟุตบอลมีสนามแบดมินตัน
ทุกคนย้ายมาที่นี่ก็ happy มากใช่ไหมฮะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เราอยากให้ ออฟฟิศเนี่ยมันเป็นออฟฟิศที่คนทำงานมีความสุข
มากกว่าที่ทำงาน
ครับเป็น happy workplace อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็น่าจะตอบโจทย์ตรงนั้น
ครับผม มีสวัสดิการอะไรอีกบ้างครับที่ดูแลกันอยู่
ก็เหมือนกับบริษัททั่วๆไป
ครับ
นะครับอันนี้ แต่ว่าที่ เราทำกัน
ครับผม
เป็นเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของที่นี่ก็คือว่า ตอนเที่ยงเนี่ยเราจะหุงข้าวเลี้ยงเพราะว่าเราทำเรื่องข้าวอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็คือ เราเชื่อมโยงกับกลุ่มชาวนากลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มข้าวคุณธรรมนะครับมาหุงเลี้ยงพนักงานตอนเที่ยง
ครับผม
แล้วพนักงานก็จะมีปิ่นโตมีตะกร้าของตัวเอง
อืมเอากับข้าวมา
เอากับข้าวมากินกันน่ารักดีครับ
และข้าวที่หุงกินกันอยู่นี้นะครับมาจากเครือข่ายคนกินข้าวเกื้อกูลชาวนาครับเครือข่ายที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนเล็กๆแต่ว่ามีจำนวนจำนวนมากในสังคมก็คือชาวนานั่นเองแต่ว่าที่มาของเครือข่ายนี้เป็นยังไงเดี๋ยวพี่เฃ็คจะไปเล่าให้พี่ดูฟังอีกทีนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมขอตัวไปรออยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับพื้นที่ของเครือข่ายนี้ครับลองชิมข้าว
ชิมข้าวคุณธรรม
คุณธรรมนะฮะมันจะอร่อยกว่าข้าวปกติหรือเปล่า
ครับ
นี่คือประสบการณ์พิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เรียนรู้การก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคสู่ความสุขความรักความสำเร็จจากจิตใต้สำนึกด้วยตัวคุณเองกับครูอ้อยทิตินาถ ณ พัทลุง
ทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จ เราจะทำมันพัง ไม่ว่าจะสามีจะหาเงินได้เป็นร้อยล้าน จะทำธุรกิจอย่างไร ก็คิดว่ามันต้องแย่แน่ ๆ เลย มันไม่สามารถที่จะทำได้ ทันทีที่จิตใต้สำนึกอะค่ะ รู้แล้วก็ให้อภัยกับแม่ได้ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นในชีวิตในธุรกิจทันที
สิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ดีมากเลย สวยงามมาก แล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะ แบ่งปันความรู้สึกนี้กับทุกคนที่เราเจอนะครับ
เรียนจบ พี เอช ดี ก็คือเป็นด็อกเตอร์แต่ว่าทุกครั้งที่ออกไปโลกภายนอก เราจะไม่กล้าบอกคนอื่นก่อนว่าเราอะเป็นด็อกเตอร์แล้วนะ
แล้วเปิดตาออกบอกให้กับโลกนี้ให้โลกนี้รู้ว่าวันนี้ถึงเวลาของปุ๊กด็อกเตอร์ ลูกหลาน
ร่วมสัมผัสกับประสบการณ์พิเศษในหลักสูตร เจาะใจเข็มทิศจิตใต้สำนึกโดยแลคตาซอยครบรอบ สามสิบ ปี ฉบับย่อ หนึ่ง วัน จัดเพียง สอง รอบ รอบที่ หนึ่ง เสาร์ที่ สิบหก และรอบที่ สอง เสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา สนับสนุนโดยแลคตาซอยครบรอบ สามสิบ ปี ขอมอบช่วงเวลาแห่งแรงบันดาลใจให้หัวใจคนไทยทุกคน
ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเจาะใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้น้องวรรณสิงห์ได้พาไปรู้จักแขกรับเชิญของเราในรายการแล้วนะครับว่าเป็นใครปกติเนี่ยเวลาอยู่ในรายการเจาะใจแขกรับเชิญของเราเป็นอดีตโปรดิวเซอร์ครับจะนั่งอยู่ข้างหลังมอนิเตอร์คอยดูทั้งหมดว่าภาพของรายการเป็นอย่างไรวันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกๆมั้งที่กลับมานั่งตรงนี้ในฐานะแขกรับเชิญครับพี่เฃ็คสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คงได้รู้แล้วนะครับว่าท่ามกลางสิ่งที่น้องวรรณสิงห์พาไปเจอได้เห็นออฟฟิศที่เหมือนสโมสรนะมีออกกำลังกายมีเล่นกีฬามีปลูกต้นไม้แล้วก็เป็นแนวความคิดที่สอดคล้องกับธรรมชาติที่จะอยู่อย่างกลมกลืนใช้พลังงานน้อยๆแต่เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหม่ที่เกริ่นไปแล้วก็คือเรื่องเกี่ยวกับข้าว
ครับ
แนวความคิดเหล่านี้เกิดจากอะไรฮะทำรายการไปแล้วเริ่มรู้สึกว่าข้าวมันน่าจะมีบทบาทมากกว่านี้ หรือคนทำข้าวก็น่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้หรืออย่างไรครับโครงการนี้ครับ
คือตลอดเวลาที่ทำงานมาสิ่งหนึ่งที่ทำไม่น้อยทีเดียวก็คือเรื่องของชาวนา
ครับ
เรื่องของข้าว
ครับ
วันหนึ่งผมไปทำรายการคนค้นคนนี่แหละ เกี่ยวกับเรื่องของชาวนากลุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่จังหวัด ยโสธร
ครับ
ชาวนากลุ่มนี้ เรียกตัวเองว่ากลุ่มข้าวคุณธรรม
ครับ
แล้วชาวนากลุ่มนี้เนี่ยเป็นชาวนาที่แตกต่างจากชาวนากลุ่มอื่นๆนั่นก็คือว่า ขณะที่ชาวนาทั่วไปนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ย ตอนนี้ทำนาก็คือ จ้าง
มือถือมือถือชาวนามือถือ
<laughs> ชาวนามือถือใช่
อ้าวปุ๋ยมาลง
<laughs> ถูกต้องเอารถมาไถ
อ้าวมาไถมาหว่านรถไถมารถไถมา
มาหว่านไปเก็บ นะฮะ
เสร็จแล้วมีรายจ่ายหมดเลย
ถูกต้องครับ
ฮะ
แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นกระบวนการที่ใช้เคมีหมด
ครับ
แล้วไอ้สภาพแบบนั้นแหละที่มันทำให้มีปัญหา
อืม
นะครับแต่ชาวนากลุ่มนี้เป็นชาวนาที่แตกต่าง นั่นคือว่าเป็นชาวนาที่ถ้าพูดโดยภาพรวมก็คือ เป็นชาวนาที่ทำนาเพื่อเอานา ทำนาเพื่อให้นาเป็นสวรรค์บ้านนาคำว่าเอานาเนี่ยหมายความว่า
เอานาคือ
ขณะที่ชาวนาโดยทั่วๆไปทำนาแล้วก็เสียนา
อ๋อ
นะครับ ชาวนากลุ่มนี้เนี่ยทำนาด้วยความคิดอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าขณะเดียวกันเขาก็คือเป็นชาวนาที่อดีตเนี่ยใช้ยา
ฮะ
ใช้วิธีการที่ชาวนาอื่นๆทำกันและที่สำคัญก็คือ ตัวเองก็มีอบายมุขครบถ้วน นะครับ แต่ว่าเขาสรุป บทเรียนแล้วนะครับ
ไม่รอดไปแบบนั้นไม่ไหวแน่
ไม่รอด นะฮะ
อ่า
หลายปีที่ผ่านมาก็เป็นสิบปีแล้วนะครับ
ครับ
ที่ เขาได้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ นะครับนั่นก็คือว่าลดละเลิกอบายมุขทุกอย่าง
อืม
อยู่ในศีลอย่างน้อยที่สุดนี่คือถือศีลห้า
ฮะ
มีบางคนเคร่งครัดถึงกับถือศีลแปด แล้วก็ ตั้งสัตย์ปฏิญาณ ตั้งแนวปฏิบัติของตัวเอง
ครับ
แล้วก็มาทำนาอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
นะครับอย่างเคร่งครัด
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าพอชุมชนดี ครอบครัวดีชุมชนดีคุณภาพชีวิตดี
อืม อืม
สังคมโดยรวมก็จะดีขึ้นไปด้วย
ดีหมด พอไปเจอ
ครับ
กับทุนเดิมว่าเป็นสื่ออาจจะใช้อำนาจหรือบทบาทหรือความสามารถที่ตัวเองมีไปช่วยอะไรเขาได้
ครับ ครับ
เกิดเป็นยังไงขึ้นมาคราวนี้
ก็ไปพบความจริงอย่างหนึ่งว่าถึงแม้ว่าเขาจะปลดแอกสารพัดออกไปแล้วเนี่ยแต่ว่าแอกอันหนึ่งที่เขายังปลดออกไปไม่ได้เนี่ยก็คือเรื่องของเมื่อเขาทำข้าวที่ดีได้แล้วได้เป็นจำนวนมากด้วย
ครับ
สุดท้าย เขาก็ต้องขายเข้าไปสู่ระบบ
เดิมๆ
เดิมๆผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าเราไปช่วยเขาตรงนี้ได้เนี่ย มันจะทำให้เขาสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้แข็งแรงขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เริ่มคิดตอนแรกก็เริ่มคิดที่จะขายข้าว ให้กับชาวนากลุ่มนี้
จะได้ไม่ต้องผ่านใครให้เขาได้ขายเอง
คิดทำนองนั้นฮะ
อ่า
พยายามทำอยู่เป็นปีแต่ว่าก็ ไม่สำเร็จ
ครับ
ก็เลยกลับมานั่งทบทวนใหม่ แล้วคิดว่าเออเราคิดแค่ที่จะช่วย จิตเราก็เป็นกุศลแล้ว
อืม
เออทำไมเราไม่คิดช่วย
ฮะ
อ่ามันจะได้ไม่ต้องคิดถึงเรื่องกำไรขาดทุน แล้วเราก็เริ่มทำแบบที่ครูบาอาจารย์บอกว่าเดินทีละก้าว
อืม ครับ
กินข้าวทีละคำทำทีละอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็มานึกถึงเรื่องของคนที่กินข้าว
ครับ
ว่าเออ จริงๆแล้วหน้าที่นี้ไม่ใช่แค่หน้าที่ของเราคนเดียวหรอก แต่มันควรจะเป็นหน้าที่ของคนที่กินข้าว
ใครกินข้าว
ผมก็เกิดพุทธิไอเดียเลยว่า มันต้องเอาคนกินข้าวเนี่ยเข้ามา
นี่เป็นที่มาของชื่อเลยใช่ไหม
หลายๆคน ถูกต้องเลยครับ
คนกินข้าวเกื้อกูลชาวนา
เกื้อกูลชาวนา ผมก็เลย
ทำไงครับ
ก็มาหาคนกินข้าวใช่ไหมปรากฏว่า
เออ
ทุกคนอยากกินข้าวดีอยากกินข้าวที่ปลอดสารเคมี
ครับ และมาจากชาวนาดีๆด้วย
และมาจากชาวนาที่มีคุณธรรมด้วยนะครับ
ครับ
ผมก็เริ่มคิดไอ้โมเดล ก็คิดง่ายๆ แล้วก็กลับไปปรึกษากับชาวนานะครับว่าเอ้ยถ้าเราทำแบบนี้ดีไหมนั่นก็คือว่าสมมุติว่าบ้านผม เดือนละห้ากิโล
ครับ
กิโลละห้าสิบบาท
ครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
อ่า
ปีหนึ่งสิบสองเดือนสิบสองคูณเข้าไป
อ่าสองร้อยห้าสิบคูณสิบสอง
อ่า ครับ
สามพันอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่าสมมุติว่านะครับ
อ่า
สี่พัน บาท
อ่า
ผมเอาเงิน สี่พัน บาทเนี่ยไปให้ชาวนาไว้ก่อนเลย จองข้าวไว้
อ๋อ
นะฮะแล้วชาวนาก็ส่งข้าวให้ผมเดือนละห้ากิโลเนี่ย ผมมีข้าวที่สดใหม่กินทุกเดือน
อ่า
แล้วไม่ว่ามันจะแล้งมันจะวิกฤตน้ำท่วมเลยผมมีข้าวกิน
ผมมีแน่
เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้ามันมีร้อยคนล่ะ ผมก็คิดแบบนี้ง่ายๆว่าถ้ามันมี
ชาวนาก็ไม่ต้องกู้
ไม่ต้องกู้
ไม่ต้องเป็นหนี้
ถูกต้องใช่ครับ
มีลูกค้าเอาเงินมาให้คุณไปลงทุนนะตั้งใจทำ
ใช่ครับปัญหาของเขาเนี่ยคือเขาไม่ได้รีบขายข้าวนะฮะเพราะว่าชาวนากลุ่มนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เขาไม่ขายข้าวเปลือก เขาจะสีข้าวสารคัดเลือกด้วยตัวเองนะเพื่อแกลบรำเหลืออยู่
เอามาขัดสีเลย
แล้วก็เขาจะได้เอาใจใส่ข้าวทุกเม็ด นะครับ ผมก็เริ่มที่จะหาสมาชิกให้ได้เยอะๆนะครับ
อืม
แล้วก็เริ่มคิดโมเดลขึ้นมาว่าเออแบบนี้ เราไม่น่าจะเป็นแค่คนกินข้าวกับคนปลูกข้าวที่ไม่เคยรู้จักกันเลย
มีมีชื่อรวมไหมฮะ กลุ่มชาวนาคุณธรรมกลุ่มคนกินข้าวเกื้อกูลชาวนามารวมกันกลายเป็นอะไรฮะ
เราอยากให้เป็นเพื่อนเกลอกันฮะ
เพื่อนเกลอ
ครับ
เออ
ทางใต้บ้านผมเนี่ยเขาจะมีเกลอเขากับเกลอเล
เกลอคือ
เกลอเขาหมายความว่าคนที่อยู่ในป่า
เพื่อนฉันที่อยู่บนภูเขา
ใช่เกลอเลคืออยู่ทะเลคนทะเลก็เอาปลาขึ้นไป แลกคนเขาก็เอาผลไม้เอาอะไรเงี้ย
ผลไม้อ๋อ
ผมก็ เฮ้ยถ้างั้นเราก็เป็นเกลอเมืองกับเกลอทุ่ง แล้วผมก็พาสองกลุ่มนี้ มารู้จักกัน และที่สำคัญก็คือว่าเขามี กำลังใจ เขาเคยอยู่กับความทุกข์ไม่รู้จะคุยกับใครไม่รู้จะปรึกษาใครมากรุงเทพเมื่อก่อนมาขายข้าวมาออกงานไม่รู้จะนอนไหน
อ่า